เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พี่น้องเอ้ย โอ้ยมากันสามคน พี่น้องเอ้ย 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 โอ้มาสามสิบละ
ค่อยดูแล้ว ค่อยดูคึกคักหน่อย
ประมาณสามสิบ <laughs> ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้รายการกองทัพธรรม talk ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะผ่องไพธรรมกล้าจนค่ะ
เอ็มออนเซลิมค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองนะคะ เมื่อกี้เห็นคุณกฤษเขาพูดถึงคำว่ามนุษยธรรมจำได้ไหมคะ ว่านางมาลีบอกว่าเสียมไร้น้ำใจ ใช่ไหมคะ ไม่ไม่รักษาคนป่วยเขา แต่ล่าสุดค่ะ ทหารไทยมีน้ำใจมากเลย แล้วก็มีมนุษยธรรมด้วย ทราบไหมคะว่าทหารไทยมีน้ำใจต่อเขมรยังไงบ้าง อ๋อ อันนี้ด้วยอันนึง อันนี้นะถ้าทางทหารได้ออกมาบอกนะคะว่าเฉลยสิบแปดคนนั้นน่ะมันอยู่ในป่า ถ้าเขาฆ่าทิ้งไปเลยนะ ก็ไม่มีใครรู้ เพราะว่าก็ถือว่ามันตายระหว่างสงคราม แต่เราไม่ทำ เราเป็นสุภาพบุรุษค่ะ ตบมือให้กับทหารไทยด้วยค่ะ เห็นไหมคะ แต่ว่าถ้าในทางกลับกันเนี่ย เราเป็นเฉลยสิบแปดคนนี้คิดว่าคงไม่เหลือค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ อ่าแปลว่าเรามีความเป็นสุภาพบุรุษนะคะ แล้วก็เรามีเป็นทหารที่มีคุณธรรมศีลธรรมค่ะ แล้วก็ตอนนี้ยุทธการล่าสุดนะคะ ที่เราแบ่งปันเผื่อแผ่มีน้ำใจก็คือแผนไข่เจียวพิฆาตค่ะ <laughs> ค่ะ
รู้สึกข่าวนี้จะดังนะเนี่ย
ดังมากเลยนะคะ เราก็อุตส่าห์มีน้ำใจนะเนี่ย ทอดไข่เจียวก็ยังส่งกลิ่นหอมๆไปให้เนี่ยไปไปแบ่งปันนะคะ ไปยั่วน้ำลายหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวงวดหน้าก็เสนอผัดกะเพรานะคะ ส้มตำอะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้เรียกว่ามันเห็นชัดเจนนะคะว่าคนที่ทหารที่อยู่ที่ปราสาทตาควายค่ะ เท่าที่ทราบก็คือเขาอยู่ในตัวปราสาทนะคะ ยึดปราสาทเอาไว้ แล้วก็ไม่สามารถออกมาจากปราสาทได้ เพราะว่าจำไม่ได้ว่ารอบๆปราสาทเนี่ยตัวเองไปวางระเบิดไว้ที่จุดไหนบ้างนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ กรรมสนองกรรมให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะคะ แล้วก็พอได้กลิ่นไข่เจียวของเราก็ร้องขออาหารค่ะ เราควรจะให้หรือไม่ให้คะ ไม่ให้นะ ไม่ให้
คือคือมันเห็นดุอยู่อย่างหนึ่งนะพี่ป้อมตรงที่ว่า เอ่ออาหารการกินของประเทศไทยเห็นไหมคะพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยไม่ทิ้งกันนะฮะรัฐบาลจะยังไงก็ตาม แต่ว่าประชาชนคนไทยเนี่ยคือทหารต้องอิ่มอ่ะทุกอย่างทุกภาคส่วนเลยนะทุกจังหวัดเนี่ยพุ่งไปหาที่เอ่อตรงชายแดนทั้งหมดเลยนะข้าวปลาอาหารนี่ไม่ได้ขาดเลยแม้กระทั่งของเราเองที่กองทัพธรรมเองเนี่ยก็ทำส่งไปวันละเป็นหมื่นชุดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ก็คือว่าทุกที่เลยนะพี่น้องทั่วประเทศเลยนะคะก็ส่งอาหารการกินส่งเครื่องใช้นะคะช่วงที่ไม่ได้มาขึ้นเวทีเนี่ยได้มอนิเตอร์ดูข่าวในโซเชียลเป็นอะไรที่น่าชื่นใจมากเลยพอรถทหารจอดที่ไหนนะคะพ่อค้าแม่ขายซึ่ง
เห็นไหมฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เขามีรายได้นิดเดียวอะค่ะเขาขายได้วันหนึ่งกำไรไม่เยอะหรอกแต่เขาหิ้วอีลุงตุงนางเลยค่ะตัวเองขายน้ำก็หิ้วน้ำนะคะขายมะม่วงก็หิ้วมะม่วงนะคะแล้วก็เอาไปให้กับทหารหาญค่ะเป็นภาพที่น่าประทับใจมากสมกับที่บอกว่าคนไทยมีน้ำใจแล้วก็ไม่ทิ้งกันแล้วก็รักกันดั่งพี่น้องนะคะ
ค่ะก็ถ้าเปรียบเทียบกับกัมพูชาเห็นไหมคะว่าทำไมเขาถึงต้องขนาดร้องขอเลยเนาะเพราะว่าคือผู้นำของเขาเนี่ยคือเขาถูกรวบอำนาจหมดไงแล้วประชาชนก็อ่อนแอต้องบอกว่าประเทศชาติเนี่ยยากจนเนื่องจากว่าได้ผู้นำที่ไม่ดีเห็นไหมเศรษฐกิจก็ไม่ดีประชาชนเองก็ปกติแล้วก็ข้าวยากหมากแพงอยู่แล้วจะกินแต่ละวันเนี่ยก็ยากพอทหารไปปุ๊บงบประมาณไปไม่ถึงอาหารก็ไปไม่ถึงแม้กระทั่งศพที่ไปตายไว้ยังไม่มีปัญญาเก็บลงมาเนี่ย
แล้ว อันนี้เรื่องศพเนี่ยชัดเจนนะคะคือตอนตัวเองก็คิดว่าเอ๊ะเหตุผลอะไรที่เขาจะไม่ไม่เก็บศพแล้วก็เผอิญว่าได้ไปเจอในคลิปแล้วก็ข้อมูลสอดคล้องกันเลยค่ะว่าหนึ่งมันเป็นการประจานความพ่ายแพ้ของตัวเองค่ะว่าทหารในสงครามครั้งนี้ ตุยไปประมาณหกเจ็ดพัน หกพันถึงเจ็ดพันคนนะคะ ยอมรับไม่ได้ค่ะขายหน้าค่ะ อันที่สอง มันเป็นภาระ ที่จะต้อง เอาคนเอ่อเอาร่างที่ไร้วิญญาณซึ่งไม่มีประโยชน์ต่อเขาและหมดประโยชน์ละไม่เอาไม่ดูแลไม่รับผิดชอบอันที่สามเนี่ยมันต้องจัดสรรงบประมาณนะคะที่จะชดเชยให้กับทหารหาญเนี่ยผู้เสียชีวิตรวมถึงครอบครัวนะคะอันนี้คือคร่าวๆอันนี้เห็นไหมคะว่าเขาไร้มนุษยธรรมมากเลยเขาให้ทหารเนี่ยไปตายเพื่อตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ชาวกัมพูชานะคะแล้วก็ในโซเชียลตอนนี้ก็คือชาวกัมพูชาก็ออกมาเรียกร้องนะคะ ตามหาญาติตามหาสามีตามหาลูกชายนะคะที่ไปในศึกสงครามแล้วไม่ได้กลับมานะคะโดยที่ในตอนนี้ก็คือฮุนเซนได้สั่งประกาศว่า หนึ่งห้ามตามหาสองห้ามประกาศสามห้ามโศกเศร้า นะคะหลายๆอย่างเลยก็จะ จับนะคะจะจับขังคุกอะไรทำนองนี้แล้วก็คนเขมรเองที่ออกจากประเทศไทยเนี่ย เขาจะจับเป็นทหารหมดค่ะอายุเท่าไหร่ก็จับเป็นทหารนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแล้วทางกัมพูชาเนี่ยไม่มีทางเลือกเพราะเขาขู่ว่าเขาจะยึดบ้านยึดที่ดินนะคะเขาก็เป็นห่วงบ้านเขา
เนี่ยค่ะ เนี่ยเขามีข้อมูลมานะคะบอกว่ามีพ่อของทหารที่เขาถูกควบคุมตัวที่ประเทศไทยเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยพอเขาออกมาให้ข่าวหรือให้ข้อมูลปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าถูกจำคุกสี่ปีเลยนะ เพราะคือเขาเหมือนกับว่าเขาเขาจะมีความรู้สึกเขาจะห่วงหน้าห่วงตาห่วงทุกอย่างที่จะมีผลกระทบกับประเทศเนี่ยคือจริงๆแล้วมันไม่มีเขาไม่ได้ห่วงเรื่องประเทศหรอกนะแต่เขาห่วงหน้าห่วงตาที่มีผลกระทบกับตัวเขาและตำแหน่งอำนาจของเขามากกว่าเขาก็เลยจะต้องปิดข่าวนะคะ
ค่ะสิ่งที่เราเล่ามานะคะสิ่งที่ชาวกัมพูชาชาวกัมพูชาหรือว่าทหารกัมพูชาเนี่ยคุณได้เห็นแล้วว่าผู้นำของคุณเนี่ยเขาไม่ได้รักคุณนะคะเขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อคุณเลยเขาทำเพื่อตัวเองเท่านั้นนะคะ แล้วก็การที่มารบกับประเทศไทย คือปิดประตูชนะได้เลยอ่ะแพ้อย่างเดียวคุณไม่มีทางชนะประเทศไทยหรอก นอกจาก แสนยานุภาพทางทหารอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะเหนือกว่านั้นอีกคือจิตใจที่รักชาติของเราที่เรามีความรักชาติยิ่งชีพเรายอมสละชีพเพื่อชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจก็คนละเบอร์กันค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็จะสังเกตไหมคะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจะมีเห็นเพื่อนรักนะคะสองตระกูลที่เขาจะทำนิสัยคล้ายๆกันนะคะเดี๋ยวเรา
ไม่น่าล่ะคือเป็นเพื่อนรักกันก็เลยซึมซับความแหลมาด้วยกันนะคะ
ใช่เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเออเขาเรียกว่าน้ำไหลไปหาน้ำคนดีจะไหลไปหาคนดีคนเลวก็จะไหลไปหาคนเดียวเพราะฉะนั้นคืออะไรก็ตามที่เขาจะมีการเขาเรียกว่าเชื้อเลียนแบบกันด้วยนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเห็นได้ชัด
มัน ถ้าเอ่อคมคนเนี่ยเขาจะคบกันโดยธาตุนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ธาตุมันออสโมซิสกันได้นะคะ
แต่นี้อยากจะให้ข้อมูลสักนิดหนึ่งนะคะต้องมีคนก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดหากไทยเนี่ยได้ผู้นำที่ขาดจริยธรรมคุณธรรมมาบริหารประเทศนะสักวันหนึ่งเราอาจจะถูกกินรวบเช่นเดียวกับทางเขมรก็ได้เราไปดูสักนิดหนึ่งนะคะว่าตระกูลฮุนนะคะเขาบอกว่าเป็นตระกูลที่เผด็จการของประเทศเขานี่คือเขาบอกว่าเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมแต่เขาเป็นเผด็จการกินรวบประเทศยังไงนะคะเขาบอกว่าฮุนเซนเนี่ยเขาควบคุมประเทศโดยการควบคุมกระทรวงวังควบคุมกระทรวงสภาล่างนะคะแล้วก็ตั้งตนเป็นประธานองคมนตรีและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะคะแล้วก็เอ่อแล้วก็ดูแลเรื่องของต่างประเทศด้วยสุดสำหรับเมียฮุนเซนเขาบอกว่าเขาควบคุมทั้งกาชาดโรงพยาบาลแล้วก็รัฐและเอกชน ส่วนพลเอกฮุนมาเน็ตก็คือลูกชายคนโตนะคะก็บอกว่าสืบทอดตำแหน่งจากฮุนเซนมีหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีฮุนเชิดแล้วก็ทำหน้าที่ควบคุมรัฐบาลดูแลทุกกระทรวงแล้วก็ควบคุมพลังงานภายในประเทศส่วนลูกสาวคุณ คุณมานานะคะเขาบอกว่าเป็นเจ้าของกิจการสื่อหลักนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ควบคุมสื่อออนไลน์รวมทั้งสื่อหลักทั้งประเทศแล้วก็ด้านงบประมาณตลาดหลักทรัพย์เห็นไหมฮะไม่มีอะไรที่คือทำไมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์นะว่าทำไมเขาถึงจะต้องเอามาควบคุมแบบนี้แล้วก็พลโทฮุนมานิตนะคะลูกคนที่สามทำหน้าที่ควบคุมกองทัพควบคุมหน่วยด้านข่าวกรองและความมั่นคงส่วนคุณมานีนะคะคุณมาลีเนี่ยคือลูกสาวคนที่สี่คือคุมทางด้านอินเทอร์เน็ตภายในประเทศแล้วก็ดูแลเรื่องไซเบอร์นะคะเครือข่ายสัญญาณมือถือกสทชของกัมพูชานะคะแล้วก็คุณมานีลูกสาวคนสุดท้องเนี่ยเป็นรองนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ควบคุมฝ่ายพลเรือนดูแลฝ่าย พี อาร์ และ ไอ โอ ปลุกม็อบรักชาติเห็นไหมคะนี่เขาเรียกว่ารวบประเทศแล้วแบบนี้จะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยได้อย่างไร
อันนี้ก็เรียกว่ากินรวบทั้งประเทศ แล้วก็ได้ข้อมูลมานะคะว่าที่กัมพูชาเนี่ยเขาควบคุมคนด้วยการไม่ส่งเสริมการศึกษาค่ะ การศึกษาสูงสุดแล้วส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประถมสี่นะคะ เพื่อให้ควบคุมง่ายนะคะ อยู่ภายใต้อานัตนะคะ แล้วก็มีแต่ความกลัวนะคะในอำนาจของเขา อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางนี้ทำนะคะนั้นสิ่งที่ชาวไทยเราอยากจะให้กำลังใจชาวกัมพูชารวมถึงทหารกัมพูชาที่คุณรักชาติของคุณนะรักความยุติธรรมนะคะ คุณสู้กับเราไม่มีทางชนะหรอก แต่ถ้าคุณหันกระบอกปืนไปสู้กับฮุนเซนน่ะคุณมีโอกาสชนะ มีโอกาสได้เอกราชของคุณ คุณตกอยู่ภายใต้อำนาจเขามาประมาณสี่สิบปีแล้ว ยังไม่พอหรือยังไม่ชัดเจนหรือนะคะ ให้กำลังใจส่งกำลังใจนะคะ เพื่อจะได้รักษาเอกราชของเขมรเองนะคะ คนดีก็มีนะคะ ทหารดีก็มีนะคะประชาชนดีก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกล้าหาญนะคะ อย่างประเทศไทยเราเนี่ยเราไม่เคยคิดว่าท่านเป็นศัตรูเลย เราให้ความรักความห่วงใยดุจพี่น้องตั้งแต่สมัยที่มี สงคราม Killing Field นะคะ ทุ่งสังหาร ช่วงนั้นเนี่ย พระราชินีของเรานะคะ ได้เสด็จไปแล้วก็เห็น ความความเสียหาย ความน่าสงสาร ความน่าอเนจอนาถท่านรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ให้ที่อยู่ที่กินให้การศึกษาให้ทุกอย่างเลย เราเป็นประเทศที่ปรารถนาดีต่อท่านมาโดยตลอด แต่ ผู้นำของท่าน นะคะ ไม่เคยสำนึกในบุญคุณเลยนะคะ เราก็ไม่โกรธนะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เพราะเราไม่ได้ต้องการหวังผลตอบแทน เราให้ด้วยความบริสุทธิ์นะคะ แต่การที่ท่านอกตัญญูเช่นนี้ โดยเฉพาะโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ย ท่านไปหักหลังจีนค่ะ พี่ใหญ่จีน พี่ใหญ่จีนนี่เขาคงไม่ใจเย็นแบบคนไทยนะคะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคงรู้ค่ะว่าไปหักหลังจีนแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง
เมื่อสักครู่นี้นี่ที่พี่ป้อมพูดนี่น่าสนใจนะที่บอกว่าเขาไม่ได้อยากจะให้การศึกษาของประชาชนเขาเยอะเขาแค่ประถมสี่แล้วเขาก็ให้หยุดเรียนแต่ในทางกลับกันลูกหลานของตัวเองต้องส่งให้เรียนสูงๆต้องไปเรียนเมืองนอกและ
ไปเรียนเมืองนอก
ใช่และแถมยังมาแย่งทุนของคนไทยด้วยแล้วที่เมื่อสักครู่ที่พูดว่าพระราชินีก็คือพระพันปีหลวงของเราเนี่ยช่วงที่เกิดสงครามเขมรแดงเนี่ยเขาได้รับประชาชนเข้ามาที่อพยพเข้ามาเนาะ
เป็นล้านคนเลยค่ะ
ใช่และในขณะเดียวกันพระเทพเองเนี่ยท่านก็ให้ไปสร้างโรงเรียนให้เลยนะสร้างโรงเรียนเพื่อที่ท่านก็รู้อยู่ว่าต้องให้การศึกษาประเทศชาติถึงจะเจริญเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความปรารถนาดีที่ เขาเรียกว่าประเทศเพื่อนบ้านที่จะมอบให้ได้เพราะรู้อยู่แล้วว่าการที่ฮุนเซนเองอยู่ในอำนาจเขาเรียกว่ารวบอำนาจมาสี่สิบกว่าปีนะและตอนนี้เนี่ยคือมันกำลังสั่นคลอนและสะเทือนเพราะเนื่องจากว่าประชาชนทนไม่ไหวนะจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยข้าวยากหมากแพงอดอยากจนต้องหนีแบบแล้วก็เรียกว่าประชากรของเขาต้องหนีเข้ามาในประเทศของประเทศไทยแล้วก็มาทำมาหากินไงนี่ตอนนี้นี่คือที่ดูฮะบอกว่าผลักดันกลับไปแล้วเนี่ย ประชาชนจะอดอยากขนาดไหนเห็นไหมคะคือถ้าเกิดเขาคิดถึงประชาชนนะเขาจะไม่ได้ทำแบบนี้เพราะเนี่ยสิ่งหนึ่งมันให้เห็นได้ชัดไงคะว่าถ้าภาคประชาชนอ่อนแอมันจะเป็นแบบนี้แต่ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ยังโชคดีที่เรามีพระมหากษัตริย์นะคะทรงเป็นประมุขที่เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้กับประชาชนแล้วก็มีความเข้มแข็งทหารประชาชนเนี่ยรักกันนะคะแล้วก็มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเลยทำให้ภาคประชาชนเข้มแข็งต่อให้มีรัฐบาลที่อ่อนแอเราก็พยายามที่จะให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงซึ่งณตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าประชุม เอ่อ ซี บี จี ใช่ไหมที่เขาบอกว่า จี บี ซี หรือยังไงเนี่ยจบเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็
ผลเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหต้องบอกเลยนะว่าผลก็ดูแล้วก็ยังแรงงงๆอยู่นะว่าถ้าทำได้จริงหรอในเบื้องต้นของที่ข้อเรียกร้องของทางทหารเนี่ยก็อาจจะ
รู้สึกว่าเราตั้งเงื่อนไขประมาณแปดข้อนะคะแล้วก็เดี๋ยวอ่านดูว่าแปดข้อมีอะไรอย่างไรบ้างค่ะ
ใช่ อันนี้อันนี้ข่าวจากกองทัพบกนะคะเขาบอกว่าเออจบแล้ว จี บี ซี นี่ไปตั้งหลายวันนะสาระที่ตกลงร่วมกันนะคะบอกว่าหยุดใช้อาวุธ ไม่เคลื่อนย้ายกำลังพลนะคะไม่เติมกำลังไม่ยั่วยุไม่ใช้เป้าหมายทางพลเรือนส่งเฉลยกับรับร่างเสียชีวิตแล้วก็หารือระดับทวิภาคีอยู่เสมอซึ่งมีคณะผู้สังเกตการและหยุดข่าวปลอมเนี่ยพอฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยเออหยุดใช้หยุดใช้อาวุธคือจริงๆของเรานะหยุดแล้วนะแต่ว่าเราก็เห็นอยู่เสมอๆใช่ไหมคะว่าก็ยังมีข่าวจากทางชายชายแดนนะคะว่าก็ยังมีทั้งบินโดรนเข้ามาสำรวจพื้นที่ในขณะเดียวกันก็ยังมีการยิงเข้ามาเป็นระยะระยะเหมือนกันนะคะ
คือทางเขมรเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าสัญญาวิปลาส
ค่ะ
ค่ะถ้าบอกว่า ไม่ยิงแปลว่ายิง
แปลว่ายิงใช่ไหมบอกว่าหยุดการเคลื่อนกำลังพลบอกว่ารับ
ค่ะ แปลว่า
ประกาศให้ประชาชนเข้ามาเป็นทหารมากขึ้นอีกเออก็เลยแบบว่ายังไงงงๆอยู่นะไม่เติมกำลังไม่ยั่วยุแต่เห็นบอกว่าปาผลไม้มาฝั่งเราอยู่เรื่อยๆเออผลไม้อะไรรู้ไหม
ทุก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 อย่างที่ว่ามาเนี่ยแกทำเองหมดเลย
ฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่ไปตกลงก็คือเราอาจจะทางทหารเองเนี่ยอาจจะไปรวบรวมข้อมูลซึ่งตรงนี้นะเรายังไม่รู้ว่าผลจริงๆในส่วนของรัฐบาลเนี่ยไปตกลงกันอย่างไรซึ่งจริงๆในภาคประชาชนเนี่ยเราต้องขับเคลื่อนในการที่ให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ นะเพราะว่ามันมีผลที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียเปรียบนะคะแล้วก็มีข้อมูลมาอีกว่าทางภูมิภูมิธรรมนะคะบอกว่าเขาจะไปฟ้อง
ไม่ใช่เขามีชื่อใหม่แล้วภูมิต่ำ
ภูมิต่ำเหรอ ชื่ออะไร อ๋อภูมิต่ำนะคะ
แต่จริงๆแล้วได้พวกไร้ภูมิค่ะ
ไรภูมิ
หรือว่าอบายภูมิ
โง่อบายภูมิอันนี้ชื่อนี้น่าสนใจนะอบายภูมิเพราะว่าคิดดูฮะขณะที่ว่าบ้านเมืองกำลัง กำลังอยู่ในวิกฤตคุณก็ไปแอบออกกฎหมายพนันโป๊กเกอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยคือพยายามที่เรียกว่าทุกอย่างที่ให้ผลประโยชน์กับตนเองหรือพวกพ้องหรือว่าทำลายชาติเนี่ยรู้สึกว่าเป็นงานถนัดของรัฐบาลชุดนี้นะคะ
ค่ะตรงนี้นะคะในข่าวก็จะบอกว่า กอบโกยโกงกินนะคะเซ็นไปแล้วนะคะอนุมัติ โป๊กเกอร์ถูกกฎหมายค่ะพรรคเพื่อไทยนะคะ มีหน้าที่เน้นแก้กฎหมายเพื่อการพนันนะคะจะเอาการพนันให้ได้นะคะแล้วก็ในโซเชียลก็ลงเอาไว้ว่าถนัดแต่เรื่องเลวๆค่ะเรื่องดีๆไม่รู้จักทำนะคะอันนี้ก็ไม่ทราบว่า
เขาเขาแยกเขาแยกไม่ออกหรือเปล่าเรื่องดีอันไหนเรื่องดีไหนเรื่องเลว
น่าน่าจะเกิดจากการคบคุณเซนค่ะแล้วมันซึมซับมา
อ๋อ
แล้วก็กลายเป็นเรื่องดีทำไม่เป็นทำเป็นแต่เรื่องไม่ดีค่ะขยันทำเรื่องไม่ดี
เขาเรียกว่าเห็นผลประโยชน์เห็นประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักเนาะเพราะบางทีเนี่ยเขาคิดเขาอาจจะไม่รู้ว่าอันนี้คือสิ่งที่มันไม่ควรทำเนาะก็ไม่เป็นไรพี่น้องภาคประชาชนก็ค่อยๆบอกเขาไปเรื่อยๆนะคะว่าอันนี้มันเลวไม่ควรทำนะคะเผื่อวันใดวันหนึ่งเขาจะสะกิดต่อมสำนึกของความเป็นคนขึ้นมาได้
อันนี้เรียกว่าประเทศเรานี่โชคดีนะคะเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะมีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์แล้วก็มีประชาชนที่เข้มแข็งที่รักชาตินะคะทำให้เราดำรงความเป็นชาติได้จนถึงทุกวันนี้นะคะอย่างที่เมื่อกี้เราพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของ เขมรนะคะวันนั้นได้บอกนิยามศัพท์ของเขมรไปหลายคำ อันนี้นึกขึ้นได้มาเติมอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเวลาที่เขาก็มีการทายกันว่า ประเทศที่โกหกประเทศที่โกหก <laughs> เราจะตอบว่าประเทศอะไรคะ คัมโบเดียนะคะเขมรนะคะ อ่านิยามศัพท์ของ เขมรหรือกัมพูชาหนึ่งโกหก เชื่อไม่ได้เด็กเลี้ยงแกะ สุนัขจิ้งจอกพินอคพิโอหน้าเนื้อใจเสือปากว่าตาขยิบปากปลาใสน้ำใจเชือดคออกตัญญูเนรคุณกินบนเรือนขี้รถบนหลังคางูเห่า ถูกถูกต้องไหมคะ ถูกทุกข้อนะคะ <laughs> นักเรียนเก่งมาก <laughs> ค่ะ ข้อก็สิ่งที่เขาทำนะคะ ถ้าเราเข้าใจเชื่อชัดเรื่องกรรมเนี่ย ในที่สุดเนี่ยกรรมก็จะต้องตามตามสนองทุกคนนะคะที่ทำไม่ดีทำกรรมดีก็ได้รับผลดีทำกรรมชั่วก็ได้รับผลชั่วเห็นไหมคะว่าฮุนเซนหน้าตาเขาเสเบยไหมคะ ไม่เสเบยนะเครียดนะ
ก็เรียกว่าคนที่อยากจะได้มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นมากๆเนี่ย
อืม
พอถึงเวลาแล้วมันไม่ได้เนี่ยมันมันทุกข์แรงนะ
ใช่
นี่แหละแล้วคือมีอาการหลอนเขาเรียกว่าหลอนขนาดที่บอกว่าเออเขาจะถูกลอบสังหารด้วยนะเนี่ยนี่คืออาการหลอนมากๆเขาก็เลยจะต้องมีทหารไล่ล้อมตัวเขาเพื่อที่จะดูแลแล้วก็จะมีความกังวลนะฮะแล้วก็อันหนึ่งที่เมื่อกี้นี้พี่พี่ป้อมพูดว่าเรื่องของกรรมนะวันนี้เนี่ยที่เขาไม่ยอมเก็บศพทหารปรากฏว่าวันนี้เนี่ยทหารเขมรเองเนี่ยนะมีอาการป่วยค่ะพี่น้องเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าศพเนี่ยเริ่มเน่าพอเน่าเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม เน่าเหม็น
มันลงไปในน้ำไงแล้วพี่น้องประชาชนหรือแม้กระทั่งทหารเขาเองเนี่ยเขาไปดื่มน้ำปุ๊บปรากฏว่าเข้าโรงพยาบาลกันเยอะเลยแต่เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นชายแดนของเรานะคะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้พี่น้องทหารของเราดื่มน้ำในริมห้วยริมคลองก็ไปช่วยกันส่งน้ำไปให้ทหารเราดื่มนะเพราะว่ามันเป็นอยู่ติดแนวชายแดนซึ่งมันมีโอกาสเกิดโรคระบาดได้เช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยอันนี้เรื่องของอนามัยเลยนะตอนนี้หนึ่งในนั้นเขาบอกว่าทาง เออทางเขมรเองเนี่ยเขาจะต้องอยู่ในข้อสัญญาที่เขาพูดนะว่าจะต้องมาเก็บศพคือเราจะไปเก็บส่งให้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมาเก็บศพของคุณไปเองนะคะ
แม่ทัพบอกว่าให้เก็บเองไม่ต้องไปเก็บให้ค่ะถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
โอ้ตบมือให้แม่ทัพหน่อยค่ะ ถูกใจนะคะถูกใจ <laughs> กดไลค์ค่ะคือกับคนเขาเรียกว่าความเมตตา จะมีกับคนดีเท่านั้นอย่าเมตตาต่อคนชั่วค่ะเพราะว่าเขาจะไม่มีทางสำนึกนะคะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปเมตตากับคนชั่วนะคะเราต้องเมตตาให้ให้ถูกนะคะอย่างเมื่อกี้นี่ที่บอกถึงเรื่องที่มีศพเนี่ยประมาณ ตามข่าวเนี่ยประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน ศพเลยนะคะที่ทหารที่หายไปก็คือศพเหล่านั้นแหละค่ะตอนนี้ก็จะมีฝูงแร้งฝูงกามาเยอะแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นนะคะเพราะฉะนั้นทางทหารไทยก็ อยากจะได้แมสค่ะ แมสขอเป็นสีดำนะคะถ้าเป็นสีขาวเนี่ยมันจะเห็นเห็นแต่ไกลเลยค่ะถ้าสีดำมันจะพรางได้ท่านใดที่สะดวกก็ส่งไปให้แนวหลังด้วยนะคะส่งไปให้แนวแนวหน้าด้วยแล้วก็ทีนี้จะขอประชาขออนุญาตประชาสัมพันธ์ สองสองข้อมูลนะคะว่าผู้ที่จะร่วม สมทบทุนในที่นี้นะคะ ทางกองทัพธรรมเราก็ได้ ส่ง ยาไปให้เราส่งน้ำมันเขียวค่ะท่านใดเคยใช้น้ำมันเขียวบ้างคะเคยไหมอ่ามันจะช่วยดับกลิ่นได้นะคะเอามาแปะที่จมูกแล้วก็มันช่วยระบบหายใจให้ดีขึ้นตอนนี้เรากำลังทั่วประเทศนะคะกำลังระดมทำน้ำมันเขียว แล้วก็ทำน้ำสกัดย่านางค่ะแล้วก็ทำน้ำมันสาบเสือน้ำมันสาบเสือเนี่ยมันจะช่วยในการที่จะ ทาแผลนะคะแผลที่แห้งนะคะแผลที่เป็นเชื้อราทั้งหลายเนี่ยมันจะแทนแป้งโยคีได้นะคะก็แล้วแต่แต่ละท่านถนัดอันไหนจะใช้อันไหน ก็ค่ะพี่
เขาเรียกว่าเออพอพอพี่น้องเราประกาศไปนะตอนนั้นนะที่รู้สึกเขาจะเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าพอประกาศไปปุ๊บเนี่ยทหารทางข้างใต้เนี่ยเขาเข้ามาฟังเขาบอกว่าขอผมด้วยได้ไหมครับเขียนขอมานะคะพี่น้องภาคใต้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่น้องทหารท่านใดหรือหมู่ใดนะคะอยากได้ก็อาจจะเขียน
เออ เขา ก็ประสานมาประสานมา
ขอเข้ามาได้ประสานมา นะคะ
ไปที่ Facebook หมอเขียวแฟนคลับก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เรายินดีนะคะสำหรับคนที่รู้คุณค่าแล้วก็ทหารหาญของเรา
ค่ะ
นะคะก็ ผู้ที่จะสนใจร่วมสมทบทุนส่งความห่วงใยนะคะเราเน้นการส่งปัจจัยสี่ได้แก่ยาอาหารเสื้อผ้าและของใช้ที่จำเป็นค่ะมอบให้ทหารและพี่น้องประชาชนชายแดนไทยกัมพูชานะคะร่วมกับมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยนะคะก็จะชื่อบัญชีรวมพลังแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์สำหรับเลขบัญชีพี่น้องไปดูได้นะคะครัวคงจดไม่ทันหรอกคงจำไม่ได้ไปที่ Facebook หมอเขียวแฟนคลับนะคะเพื่อที่จะรวมพลังกันอีกอันนึงค่ะขอประชาสัมพันธ์ของกองทัพธรรมค่ะกองทัพธรรมเองนะคะก็เปิดรับบริจาคช่วยผู้ประสบภัย แนวชายแดนเหมือนกันนะคะรายการสิ่งของที่ต้องการใช้คือข้าวสารขาวแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะใช้วันละเยอะค่ะอาหารแห้งนะคะเช่นโปรตีนเกษตรแคปเจค่ะพริกป่นเครื่องปรุงอาหารขนมปี๊บขนมซองท็อฟฟี่เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มเกลือแร่เสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มค่ะก็มีจุดรับบริจาคแล้วก็สามารถที่จะส่งวัสดุสิ่งของมาได้นะคะรวมถึงรับบริจาคทางบัญชีค่ะรายละเอียดเหล่านี้ก็ไปติดตามดูได้จาก Facebook หมอเขียวแฟนคลับเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะพี่น้องคะจริงๆแล้วบางคนก็จะงงว่าเอ๊ะกองทัพธรรมเราอยู่ที่นี่นี่นะแล้วเราไปส่งตอนไหนใช่ไหมฮะคือเรากองทัพธรรมเนี่ยเรามีหลายหลายจังหวัด
เรามีเครือข่ายหลายจังหวัด
เรามีเครือข่ายหลายจังหวัดซึ่ง
เรามีทั่วประเทศ
ใช่เครือข่ายที่รับทำอาหารนะคะต้องบอกว่าเมื่อวันก่อนเราก็ได้มีเชิญนะคะที่พี่น้องเราที่เขาอยู่ติดชายแดนเลยเนี่ยก็คือรับทหารก็คือเรารับหน้าที่ในการทำอาหารให้กับทางทหารด้วยแล้วก็จุด จุดปลอดภัยนะคะ
อ๋อเราส่งให้กับพี่น้องชายแดนโดยเฉพาะเลยค่ะ
ใช่ชายแดนใช่ค่ะก็คือจุดที่เป็นจุดเรียกว่าจุดพักปลอดภัยนะคะซึ่งวันหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหมื่นชุดเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ทั้งข้าวสารเขาบอกว่าคนคนอีสานเนี่ยเขาต้องการกินข้าวเหนียวเนาะเขาบอกว่าจะอิ่มท้องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้พวกข้าวเหนียวเยอะทำเขาบอกว่าแม่ครัวเนี่ยลุกขึ้นมาทำตั้งแต่ตีสองอ่ะแล้วก็ทำทุกวันต้องส่งทุกวันนะคะก็ไปกลับเวลาร้อยกว่ากิโลเห็นไหมเพราะว่าคือจะต้องให้อยู่เขาเรียกว่าอยู่จุดที่เลยจากทางเกี่ยวกับเรื่องทางชายแดนนะคะซึ่งตรงเหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่าเอ่อที่พี่น้องเราเนี่ย เห็นเหตุการณ์ด้านนอก ภายนอกอาจจะแลดูเหมือนกับไม่มีอะไรแล้วแต่จริงๆในช่วงชายแดนเนี่ยหนึ่งทหารยังต้องตึงกำลังอยู่นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยชาวบ้านที่อยู่รอบชายแดนก็ยังกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีการรบกันอีกเมื่อไหร่เพราะเนี่ยพี่น้องชาวบ้านทั้งโดยรอบเลยเนี่ยจะต้องอยู่ในศูนย์ที่เป็นจุดปลอดภัยของที่ทางทหารจัดไว้ซึ่งยังถือว่าเป็นความลับทางราชการอยู่นะคะจนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าหลังจากที่ประชุมจบแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมแล้วพี่น้องชาวบ้านจะกลับบ้านได้แล้วหรือยังอะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้เรียกว่าเราอยู่แนวหลังเราก็ต้องมีความเข้มแข็งนะคะแล้วก็ส่งทั้งกำลังใจนะคะส่ง ทรัพย์สินเงินทองได้เครื่องใช้ไม้สอยได้เราก็ส่งค่ะนะคะเพื่อที่จะรวมเป็นพลังที่สำคัญนี่ก็คือว่าเรายังคงต้องเหนียวแน่นนะคะเราต้องมีความมั่นคงในจุดยืนของเราอย่างทหารหาญท่านก็มีจุดยืนนะคะท่านก็ตรึงกำลังอยู่ที่แนวชายแดน เราก็เหมือนกันใช่ไหมคะเราตรึงกำลังอยู่ที่ไหนคะชมัยมรุเชฐนะคะเรารักษาด่านชมัยมรุเชฐอยู่นะคะอันนี้คือด่านของเรานะคะด่านของคนดีที่จะมารวมพลังกันค่ะ
ค่ะพี่น้องคะพี่น้องเคยขึ้นรถไฟฟ้าไหม อ่าเคยขึ้นรถไฟฟ้าไหมคะพี่น้องใครเคยขึ้นรถไฟฟ้าบ้างปกติก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสายสีแดงเนาะอ่าตอนนี้มี
สายสีชมพู
มีอ๋อสายสีชมพูใช่ไหมแต่นี้เขามีรถไฟฟ้าสายใหม่มาพี่น้องรู้ไหมคือสายอะไร สายสีธงชาติเออเคยเห็นหรือยังตบมือให้หน่อยเพราะว่ากลายเป็นว่านี้ตอนนี้นะคะพี่น้องเรานะในหลายๆแม้กระทั่งเอกชนหลายๆที่นะคะคุณป้อมก็คือออกมา ติดธงสัญลักษณ์นะคะหรือแม้กระทั่งที่นิวยอร์กคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขา ส่วนเอกชนนี้เขาลงทุนนะติดธงชาติให้เห็น
เป็นเป็นนักธุรกิจไทยนะคะที่ว่ายอมที่จะสูญเสียรายได้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็สั่งซื้อบิลบอร์ดเนี่ยหลายพันบิลบอร์ดทั่วโลกเลยซึ่งแต่ละบิลบอร์ดแพงๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของคนไทยที่รักชาติ
ใช่นะคะ ถูกต้อง
รู้ว่าชาติเนี่ยทำให้เขามีชีวิตทำให้เขามีความรู้ทำให้เขามีอาชีพทำให้เขาอยู่ดีกินดีก็รู้จักสำนึกในบุญคุณของชาตินะคะต่างกับนักการเมืองไทยไหมคะ ต่างไม่เคยไม่เห็นไม่เห็นเคยไม่เคยได้ยินได้ฟังว่านักการเมืองไหนเนี่ยจะบริจาคเงินนะคะไม่มีกระเด็นกระดอนออกมาสักสลึงหนึ่งเลยนะคะมีแต่กอบโกยเอากอบโกยเอา
วันก่อนนี้ได้ยินว่าไปยื่นให้กับทางภูมิธรรมเนี่ยห้าสิบล้านเนี่ยยังแวบๆหนึ่งเลยว่าเอ๊ะแล้วจะถึงทหารไหม ยังไม่รู้ไม่แน่ใจเลยนะถ้าเกิดว่าไปให้กับทางทหารโดยตรงเนี่ยอาจจะได้ใช้นะแล้วก็มีบริษัทเอกชนอยู่ที่หนึ่งนะคะก็บอกว่าให้ร้อยล้านอีกบริษัทหนึ่งห้าสิบล้านถึงนี้บอกว่าณตอนนี้เนี่ยเรานะกังวลใจอยู่นิดเดียวเองถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดผ่านไปทางรัฐบาลเนี่ยกลัวจะหายเป็นน้ำซึมบ่อทรายเนี่ย
อันตรายค่ะไปมอบให้ทางกองทัพโดยตรงเลยดีกว่านะคะค่ะพี่น้องคะตอนนี้เราไว้ใจใครไม่ได้ค่ะคนที่เราไว้ใจคือใครคะ
ใช่
กองทัพนะคะเราไว้ใจกองทัพเราไม่ไว้ใจรัฐบาลค่ะเห็นด้วยไหมคะ ค่ะตอนนี้ก็เวลาล่วงเลยมาแล้วก็บอกอีกสองนาทีค่ะมีอะไรจะฝากไว้ไหมคะ
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆมันมีอีกหลายเรื่องนะคะที่พูดเรื่องของ คือตอนนี้เราพูดกันเรื่องศึกนอกไว้วันหน้าเราจะมีโอกาสเราจะมาพูดเรื่องศึกในบ้างว่าแม่ศึกในนี่มันเป็นยังไงนะศึกในนี่สำคัญกว่าศึกนอกนะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าเราได้รัฐบาลที่ไม่ดีได้สสที่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมนะคะมันก็จะพาประเทศล่มจมที่เราพยายามจะพูดยกตัวอย่างกับทางคุณฮุนมาเน็ตหรือฮุนเซนเนี่ยเพราะเราจะได้เห็นตัวอย่างว่าเห็นไหมฮะผู้นำที่ไร้จริยธรรมไร้คุณธรรมเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเองถ้าประชาชนนิ่งเงียบนะคะสุดท้ายแล้วประเทศไทยเราก็ไม่พ้นแบบประเทศเขมรเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องอยากให้ประเทศไทยเหมือนประเทศเขมรไหมคะ ไม่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนต้องออกมาช่วยกันเราก็ต้องออกมาให้ข้อมูลความจริงในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราเห็นอะไรที่เป็นผิดปกติเราต้องออกมาช่วยกัน
ใช่
ข่มประนาม
ใช่ใช่แล้วก็ช่วงนี้นะคะพี่น้องคะช่วยกันดูนะคะถ้ามีโดรนบินอะไรนี่รีบแจ้งตำรวจแจ้งทหารเลยนะคะเพราะว่ามีคำสั่งห้ามบินโดรนทั่วประเทศนะคะเพราะว่าจะเป็นพวกโดรนสอบแนมสอดแนมนะคะของเขมรค่ะช่วยแจ้งเลยนะคะมีเจอปุ๊บมีหนังกระติกยิงเลยนะคะ <laughs> ค่ะ
โอเคค่ะตอนตอนนี้ต้องบอกว่าเวลาหมดแล้วนะคะไว้พบกันครั้งต่อไปนะคะกับกองทัพธรรม
ค่ะ
talk ค่ะขอบพระคุณนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะเจริญธรรมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอนุโมทนาค่ะ